นักร้องลูกทุ่งในดวงใจของพี่ตาต้าค่ะ ไหมไทยหรือไผ่พงศธร
ไล่เลียตีคู่กันมาเลยครับ แต่ว่าสิต่อเป็นผู้อื่นบ่ได้นอกจากไหมไทยครับ
ไหมไทยหรือพรศักดิ์ส่องแสง
แขนซ้ายลายมังกรนะครับ คนหนองบัวลำพูบ้านผม ตอบเป็นไอ้ไหมกันแล้วกันครับ
ไหมไทยหรือว่าหนูมิเตอร์
ตอบไหมไทยคือเขาครับ
ไหมไทยหรือว่าปีชาปัดภัย
ผมยกอาจารย์ปรีชาเป็นครูเพลงอีกท่านหนึ่งไม่เอามายุ่งเกี่ยวกับนักร้อง ผมต้องให้ท่านจอมยุทธอีหลีครับ
ไหมไทยหรือว่าสารสารสิน
สารที่ดีคือสารสารศีลเฮ้ยก็ต้องเป็นไหมไทยคือเขาครับผม
ไหมไทยหรือว่ายิ่งยงยอดบัวงาม
เฮ้ ย ขี่ลับหัวใจอยากใส่บาตรพระโดยปิศาเพื่อว่าชนะจะได้เกิดที่เยอรมันไหมไทยครับผม
ไหมไทยหรือว่าโจอี้ภูวสิทธิ์
ไอ้ my friend ขอโทษคุณจ่อยจริงๆแต่ผมต้องยกให้ท่านจอมยุทธคนเดียวครับไหมไทยครับผม
สุดท้ายแล้วค่ะไหมไทยหรือว่าก้องห้วยไร่
กองไว้ไรแล้วกันครับ
ทำไมถึงเป็นพี่ก้องห้วยไร่คะ
ผมยกย่องให้เขาเขาเป็นคนที่เก่งทุกด้านครับใช่ครับแล้วเขาเป็นคนที่มีพระคุณต่อผมมากๆ